ช่วงที่แก่งหยุดพักทำคลิปไปเนี่ยแก่งเห็นข่าวเกี่ยวกับดราม่างานประกวดรอยสัก และก็คิดไว้ว่าถ้ากลับมาทำคลิปก็อยากจะหยิบเรื่องนี้มาแชร์กับทุกคน คือแก่งไม่ได้จะมาพูดถึงการกระทำของน้องผู้หญิงว่าเหมาะสมหรือไม่เหมาะสมหรือเปล่า แต่อยากพูดถึงโซเชียลที่คอมเมนต์วิจารณ์ร่างกายของน้องไปในทิศทางที่มันไม่ค่อยน่ารักเท่าไหร่อะเนาะ แก่งเห็นมีทั้งเอารูปเห็ดหูหนูมาโพสต์ทั้งว่าไปถึงการมีคู่นอนหลายคน อ่านแล้วก็ทำให้นึกถึงเรื่องที่เคยเกิดขึ้นกับตัวเองเรื่องนึงเหมือนกันค่ะ คือแก่งเป็นคนที่ผิวแทนเข้มแบบเข้มมากๆเลยนะคะ แล้วก็สีปากแก่งมันก็ไม่ได้ชมพูอะก็ตามลักษณะเฉพาะของสีผิวเลย แล้วแก่งเคยโดนทักว่าสูบบุหรี่ ซึ่งแก่งปฏิเสธไปนะ เพราะส่วนตัวแก่งไม่ดื่มไม่สูบนะคะ แต่คนที่ทักเขาก็แบบว่าฮึมใช่เหรอปากดำขนาดนี้เนี่ยนะ ตอนได้ยินเขาตอบกลับมาแก่งนี้แบบอีหยังวะเนี่ย เอาจริงๆเรื่องนี้มันก็ผ่านมานานแล้วแหละ แต่ว่ายังจำได้ดีนะคะ เพราะตอนโดนทักเนี่ยมันทำให้แก่งเสียความมั่นใจไปเลยเหมือนกัน รู้สึกเหมือนเราผิดปกติอะแต่พอโตขึ้นโลกเรากว้างขึ้น เจอผู้คนจากหลายๆชาติพันธุ์เยอะขึ้นความคิดมันก็เปลี่ยนนะคะ เพราะว่าเข้าใจว่ามันคือธรรมชาติที่แตกต่างกันของแต่ละคน ตอนอ่านคอมเมนต์ในข่าวเนี่ยก็เลยรู้สึกแปลกใจว่าเออมันก็จะปี สองพันยี่สิบหก แล้วเนาะทำไมคนยังคอมเมนต์กันแบบนี้อยู่ คือแค่คอมเมนต์กันสนุกปากหรือว่าไม่มีความรู้จริงๆ ว่าสีของร่างกายตรงนั้นมันเป็นเรื่องของธรรมชาติอะมันเกิดขึ้นได้จากหลายสาเหตุ ทั้งการผลิตเม็ดสีเมลานินที่มากเกินกว่าปกติ การเสียดสีจากเสื้อผ้า การเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมน แล้วที่ยิ่งแปลกใจก็คือมันไม่ใช่แค่ผู้ชายคอมเมนต์แต่มีทั้งผู้หญิงที่เป็นเพศเดียวกันคอมเมนต์ด้วยนี่สิ อืม โอเคทุกคนหิวแล้วเดี๋ยวไปกินข้าวกันดีกว่าเนาะ
ตอนนี้แสงมันอาจจะไม่ค่อยมีนะคะ เพราะว่ามันเริ่มมืดแล้ว มันเป็นหน้าหนาวเนาะมืดเร็ว ในตู้เย็นไม่มีผักเอาไว้แกล้มนะคะ แก่งก็เลยเก็บผักจากสวนมามี watercress แต่มีคนบอกว่าอันนี้ไม่ใช่ watercress มันคือผักเป็ดใช่ไหมคะ แก่งไม่แน่ใจมันคืออย่างเดียวกันหรือเปล่านะ แม่ออกไปธุระนะคะ เดี๋ยวแม่จะมากินทีหลัง อืม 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 อร่อย น่าจะเป็นคลิปที่แก่งกินแล้วไม่ค่อยคุยนะคะ โอ้ เผ็ดอยู่นะ อ่ะทุกคน อ่า หิวใช่ปะเนี่ย ผักแพรวก็หอมมาก แก่งเพิ่งกลับมาจากไปทำธุระในกรุงเทพนะคะ นั่งรถเข้าไปแล้วมันเมารถมากเลย พอได้กินอะไรแซ่บๆอย่างเงี้ย เผ็ดๆอ่ะหัวมันโล่ง รู้สึกดีขึ้นมาก แปลกมากเลย คือเมื่อก่อนอ่ะแก่งไม่ค่อยเป็นคนที่เมารถนะ แต่พอ ไม่รู้ทำไมอยู่ๆมันก็ เป็นไปเองอ่ะ อืม ขอให้ทุกคนมีวันที่ดีนะ บ๊ายบาย